เอ
มีต้องเขียนหลอดขอค่อยกับตนกับตัวไปทุกภาวะ
อไข่มดส้มเนาะก็ยังเหมาะ นี่เด้อบนพระธาตุจอมตองครับไข่มดส้ม
โลกภาวะใจใจกราบได้ไหวนาชุดจอดรอดถึงยังโลกียะและโลกุตตระมีภักกละมีปิดปา
ราคาตามป้ายแล้วเนาะแม่เนาะ ห้าสิบบาทเนาะ ป๊อดได้ยังนักก็
แกงใส่ผักหวานครับ
หัตถมาเจ้าเป็นเขตเหตุนั่นหมายมีเจ้าศรัทธา
ผักหวานก็มีเนาะ โอ้ เต็งๆทั้งนั้นเนาะ
นามชื่อว่านายชินวรนาง
ใครใครได้ไข่มดส้มมาเอาที่วัดพระธาตุจอมตองพะเยาไอ้เนาะ
สุวรรณยา แย้มสะอาด
ผักหวานก็มีครับ
โอ้ผักหวานก็มีห้าสิบบาทเนาะโอ้
จากเมืองพะเยาเมตตา คุณพ่อคุณแม่
วันนี้ของใหญ่ด้วยว่ะแม่
และน้อง
นี่ของหน่อย
อันนี้ของร้อย
ยักษ์ ล่วงรับไปแล้วหนึ่งร้อยบาทอ่า
นี่ของร้อย อันนี้อันนี้ของห้าสิบบาทราคาต่ำไป
ครับ
ผักหวานก็มีเด้อ ห่อหนึ่งไก่เมือง
โอ้ของนั่นก็มีนะ
โอ้ ของพอแล้วก็นี่อย่างนี้
ลัดครับ
เกาลัด ก็เทก็มีก็
กับแล้วก็ม
ไข่มดส้ม
เอีก็มี
บุษบา
ผักหวานนั้นเสาห้า
สมเจตนักไร
สนใจเหรอ
ชื่อนุราและครอบครัว
สนใจครับแต่มีเงิน
นะร่วมทำบุญร่วมการที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ญาติสนิทมิตรสหาย
<laughs> เสาห้าบาทโอ้
นี่ผักหวานที่มัน
เจ้าบุญ
งามทั้งนั้น
เก่าปลานะครับแหละ
ในคุณเจ้ากรรมในเวรเจ้าเกียรติชะตา
งามมาละ
เนอ พี่น้องเนอ
โอ
สอ้บถามได้นะครับทุกคำถามมีคำตอบนะครับคิดจะทำความดี
ขวามาเกาก็มีอย่างนักอย่างหลาย <laughs> ข้าวแตนครับแม่ ขายจะได้นะครับ
เริ่มทันทีอย่าจ้า
อ๋อห้าอันสาว
คิดจะขายจะกล้าต้องแยกหากาที่จะเป็นคน
น้ำอ้อยก็มีเนาะ โอ้
อย่าให้ขาดการศึกษาที่จะอู้จะจ๋า
เอาอย่างพอไง มีหลายอย่างเลย เสียวอย่างเอา
เรา วันนี้ครับท่านครับท่าน
อันนี้มันกินยังไงนี่
ฮะ
อาจารย์วินัยตารกา
โอ้ยมะขามหวานวะเนี่ย
นะครับอันนี้ผมเคารพนับถือท่านมากท่านเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีเมตตาเนาะมีคุณธรรม
ถามแม่เบิ่ง มะมะขามอย่างครับ มะขามหวาน
อันนี้อันนี้อันนี้ส้ม
มีพรหมวิหารสี่
อันนี้มะขามส้ม
อันนี้บ่
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะครับท่านเป็นผู้หลัก
<laughs> หันสาวบาทหันเปียเลยเนาะ
โอ้นี่อะไรหมดนี่นี่
ผู้ใหญ่ที่น่าเคารพนับถือเพราะว่ากันที่ไหนนะครับท่านจะยกมือไหว้ไปมือสา
เฮ้ย บอกว่า เบียร์ ก็มะขามหวาน
ปัดออกมาแล้วนี่
คือเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างคือรุ่นน้องรุ่น
แต่แม่ว่ามะขามส้มนี่
มันนี่ส้มอันนี้มันส้ม
รุ่นศิษย์ลูก
เออ
ปล่อย
หานะครับได้นำมาประพฤติปฏิบัติอันนี้ก็น่า
ก็ถามได้ในกันจะได้ในขาย
เป็นตองนะ
ชื่นชม ท่านอาจารย์วินัยตารกานะครับสาธุ
เออ ตอง พอแล้วไม่เกี้ยก็มี
คุณแม
ค่รับ
สมคุณแม่พัน
โอ้เอาอย่างเอาน้ำอ้อยไปโซ่กับข้าวบ่
คุณแม่พันคุณแม่พัน
แม่แม่ได้นี่ขายเป็นตองแต่ได้นี่
พร พรหมเส
เสาบาท
นะได้ร่วมทำบุญบริจาค
เสาห้า
นี่แล้วแม่
หนึ่งร้อยบาทนะและก็ติดตามเพิ่มเติมสอง
เบียร์นี่ เบียร์นี่นะงามงาม
ไปตายได้เมืองนี่ตอีงละสามห้าบาท
ร้อยก บ นางสาวประมวลพันสืบ
เออถูกอยู่เหรอ
มาใส่ไส้เตียน
ยี่สิบบาทนะอย่างนี้ผมก็
เบียร์ก็มีเนาะ
เนี่ย
เครื่องสืบชะตา
ทำที่ไหนสถิตูเราเอาชื่อ้เอานามสกุลกระดาษปีที่เขียนแล้ว
โอ
ร้อยห้าสิบวะ
มาส่งมาวางไว้นี้ผมจะได้
นี่นะก้อนมะขามหวานนี่ก็ได้
ออกอากาศให้ขอบคุณ
มะขามฟักน้อยครับ
มาขามหวานได้ไหม
ทุกท่านทุกคนนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้รักษาพระผู้เป็นสักขีพยานสมพิษขัน
อันนี้มะขามฟักน้อยไม่แก้ก็มีครับ โอ้หัวมะเกาได้
คน
ฮะ
นงรักงามใจกับนายเจ้า
สาระก็ได้อย่างครับ
ได้เสียละ
กรรมนายเวรแผล
ฮะ
จำนวนหนึ่ง้
โอ ได้เบียร์ละ
วันนี้เขาได้มาอูมาจาก
เบียร์
ตะไรนะครับ
ร้อยห้าสิบ
ประชาสัมพันธ์ที่แจกแจ้งบอกออก
เอาไว้ใส่กันหู
อ๋อเอาไว้ใส่ขันคูน่ะ
อากาศดีๆ วันพรุ่งนี้พบกันที่งานปอยหลวงบ้านตอบโดเดี๋ยวผมไปงานปอยหลวง
อ๋อ มากเลยเนาะแม่ มัดตะไดเนี่ย อ๋อ มากมัดร้อย
บ้านตอบโด
สัวห้า
อ๋อ
นะครับแต่ตอนนี้เป็นวันแรมเดือนค่ำเดือนหก
เทคสัวห้าเทคอ้าว
โอ้
จ้างแก้วถึงสุรงครับ
บนได้เบียร์เปลี่ยนขันคูแล้วเฮ้ย
เปิดเรื่องเอาวันพรุ่งนี้
โอ้